สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้จะมีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการสร้างโน้ตนะครับ โดยจะเป็นการสร้างโน้ตจากคลิปวิดีโอที่เราส่งกัน ในแชท Line กันนะครับ คลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของมือถือกันนะครับ วิธีการเป็นยังไงมาดูกันเลยครับ เริ่มต้นให้ทุกท่านเข้าไปยังแอปพลิเคชัน Line บนมือถือกันได้เลยครับ เมื่อเข้ามายังแอปพลิเคชัน Line แล้วขั้นตอนถัดไปก็ให้เราเข้าไปยังส่วนของแชทนะครับ ที่เราจะต้องการสร้างโน้ตกันนะครับ โดยที่ผมจะใช้เป็นแชทนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเลือก คลิปที่ต้องการกันได้เลยครับ โดยที่ผมจะเลือกเป็นคลิปนี้นะครับ เมื่อเลือกคลิปที่ต้องการได้แล้วนะครับ ก็ให้เรา คลิกไปที่ในส่วนของคลิปนั้นนะครับ คลิกค้างไว้ กันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกในส่วนของคลิป ค้างไว้กันเสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนถัดมานะครับ ก็จะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปนะครับ เมื่อ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูโน้ต ที่อยู่บน Pop up นะครับกันได้เลยครับ เมื่อเราเลือกโน้ตกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มคลิป วิดีโอเข้าไปกันได้นะครับ โดยที่ผมจะเลือกเป็น 3 คลิปนี้กันนะครับ เมื่อเราเลือกคลิปกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูที่เขียนว่าบันทึกนะครับ ซึ่งจะอยู่ทางด้านล่างสุดกันได้เลยครับ เมื่อเลือกบันทึกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในขั้นตอนถัดมานะครับ ก็จะเป็นการ ใส่ในส่วนของรายละเอียด ของโน้ตกันนะครับว่าอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ให้เราทำการใส่รายละเอียดของโน้ตกันได้เลยครับ เมื่อเราใส่รายละเอียดของโน้ตกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูโพสต์ที่อยู่ด้านบนขวามือนะครับ ตามที่ลูกศรชี้กันได้แล้วครับ ก็ให้ทำการคลิกเข้าไปกันลดครับ เมื่อเราคลิกกันเสร็จเรียบร้อยครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการสร้างโน้ตให้เรากันนะครับ ก็จะมีโน้ตปรากฏขึ้นมาใหม่ตามที่ลูกศรชี้กันนะครับ ก็จะประมาณนี้กันนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยว ผมจะพาไป ตรวจสอบกันอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็ให้เราเข้าไปยังส่วนของหน้าแชท Line ของเรากันนะครับ เมื่อเราเข้ามายังในส่วนของหน้าแชท Line กันแล้วนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีในส่วนของข้อความแสดงขึ้นมานะครับ ว่าเราได้ทำการสร้างโน้ต ขึ้นมาใหม่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะแสดงขึ้นมาตาม รูปนะครับ ก็ในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการสร้างโน้ตจากคลิปวิดีโอในแชท Line ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ STE iT Channel ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ